จากการช่วยเหลือราษฎรที่อุดรธานีค่ะมาถึงงานจิตอาสาที่กาฬสินธุ์กันบ้างค่ะ ซึ่งจิตอาสาพระราชทานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นายสุประสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งจัดขึ้นที่บ้านหนองกุงใต้หมู่ที่ห้าตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรนายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาพระราชทานจากตำบลไผ่บึงวิชัยและตำบลหนองกุงกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะก็ได้ไปกำจัดแหล่งเพาะยุงลายค่ะได้ร่วมกันพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในพื้นที่บ้านหนองกุงใต้หมู่ที่ห้าตำบลหนองกุงอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะร่วมกันคว่ำโอ่งคว่ำถ้วยชามแล้วก็ภาชนะที่อาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายนะคะร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาหางนกยูงลงโอ่งน้ำลงภาชนะเก็บน้ำเพื่อให้ ปลาหางนกยูงค่ะไปกินลูกน้ำยุงลายจากนั้นค่ะผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้ร่วมกันตัดหญ้าทำความสะอาดบริเวณวัดรอบหมู่บ้านและร่วมกันปลูกพืชผักตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและทางนี้มีผลผู้คนรักกันเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารค่ะ